ตัวที่สอง โง่ตัวนี้ก็สาหัสสากัน ท่านเรียกว่า ทิฏฐุปาทาน แปลว่า โง่ไปยึดมั่นกับทิฏฐิทฤษฎีต่างๆ คือ ความเห็นลัทธิ หรือหลัก คำสอนต่างๆ เช่นปีคำสอนว่าอะไรนะ ที่จำข่าวได้ไหมพระตัดคอ แปลว่าชีวิตมันไม่ดีเลย ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม ตัดคอแต่มันจบจบไป แล้วก็มีลัทธิอีกหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน บางคนก็ไปยึดถือแนวปฏิบัติแบบนั้นแบบนี้ ตามที่ลัทธิต่างๆเสนอมา และตนเกิดรับ แบบหัวปักหัวปั๊มเลย รับแบบล็อกเลยอ่ะ ไม่คิดสงสัยระแวงอะไรเลย อย่างที่เขาบอกให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้ว ไม่ระแวงเลย เขาบอกให้ลงทุนหมื่นเดี๋ยวจะได้50,000นี้ ไม่ต้องระแวงเลย ก็เลยเป็นเหยื่อเข้าไป ลัทธิต่างๆเวลานี้มันเกิดเยอะ เขาเรียกว่ายุคเกลื่อนกลาดศาสดา เดี๋ยวก็แบบนั้นมาเดี๋ยวก็แบบนี้มาเดี๋ยวพลังจักรวาลเดี๋ยวชิงไห่เดี๋ยวโยเล ก็โลเลไปก็เขา เนี่ย เขาเรียกว่า ทิฏฐุปาทาน แล้วถ้าตัวเองมีความคิดเห็นอะไรแล้วนะ จะยึดยันก็เรียกหัวยันฝา จะพูดว่าอย่างนี้เท่านั้นอย่างอื่นไม่รับ อย่างนี้เท่านั้น ถึงจะรับ เขาเรียกว่า ฝังหัวเลย ภาษาธรรมะก็มีคำหนึ่ง มันไม่มีธรรมสัจจะมันไม่เฉพาะเรื่องเฉพาะกรณีเฉพาะยุคเฉพาะสมัย เดี๋ยวนี้มันมีสมัยอะไรที่มันแปลกไปกว่าเก่าเยอะ เราจะไปยึดแบบเดิม บางคนก็แบบเอาหัวโบราณแท้ๆไม่มีประยุกต์ New Normal ไม่มี ไม่ชอบคำว่าเปลี่ยนแปลง ไม่ชอบทันสมัยฉันอยู่ของฉันมา โอ้โหตัวนี้ไม่น่าเชื่อนะ มันมีลัทธิ ที่ ทวงความเจริญประเทศไทย คือลัทธิไม่ขายสมบัติ เก่าพ่อแม่กินเด็ดขาด กลัวว่าพ่อแม่จะตายแล้วมาแช่ง ถามจริงๆฮะ การยึดแบบนี้นะ มันมีต่างประเทศ ตายกันไปเลยก็มี ประเทศหนึ่งคืออิสราเอลเนี่ย เขาจะตัดถนนไปที่ไหนนะ ไม่มีประชาชนค้านได้เลย เขาเวนคืนให้ แต่ของเราเนี่ยอาตมายังเคยโดนเลยมีที่ดินอยู่ตรงตลิ่งชัน มีคนสวนติดติดกันเขาไม่อยากให้ที่ดินสวนทุเรียนเขา โดนตัดถนน ก็มาชวนอาตมาท่านไปนอนฝังแทรกเตอร์ตอนที่เขาจะปรับถนน กระฉันไหม ก็ไปไหม โอ้ นี่คือตัวถ่วงความเจริญ ถ้าถนนไม่มีคลองไม่มี น้ำไม่มีไปเรือไม่มีวิ่งรถไม่มีวิ่ง มันจะเจริญได้ไงประเทศ บางทีเขาต้องขายสร้างเขาต้องซื้อที่ดินทำถนนซื้อที่ดินขุดคูคลองประปาอะไรต่างๆ ไอ้คนที่มีสวนมีนาตรงนั้นยึดติดมาก ทิฏฐุปาทาน ยึดในวัตถุยึดในแบบขนบธรรมเนียม จารีตเก่าๆ ว่าใครขายของพ่อแม่กินไม่เจริญ ยอมว่าจริงไหม ถ้าขายกินเล่นแน่นอนมันเจ๊ง ถ้าขายไปต่อยอดล่ะ ขาย2 ไร่ไปซื้ออีก100 ไร่ เพราะที่มันแพงเนี่ยที่นนท์เนี่ยมันแพง มีหลายคนขายอาตมา2 ไร่ไปซื้อสุพรรณ50 ไร่20 ไร่ตอนนี้ปลูกอะไรงาม ถ้าปลูก2 ไร่ก็ซวยอยู่นั่นแหละ ขาดทุนค่าแรงด้วย แล้วมันมีแปลก แปลกที่สุด ซึ่งอาตมาเองเมื่อก่อนไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้ก็ เฉยๆผ่านๆไปแต่พอมาศึกษาเอ้า นี่มันถ่วงความเจริญนี่ ไอ้ตัวล็อกตัวเนี้ย เราชวนเขานะ มาจัดสวนแปลงใหญ่กัน จะได้จัดโซนนิ่งท่องเที่ยวเพราะแปลงใหญ่เนี่ย มันสามารถจัดโซนนิ่งนี่ประมงนี่ปศุสัตว์นี่ไม้ดอกไม้ประดับนั้น ไม้พืชผลไม้ยืนต้นอะไรก็แล้วแต่ มันสามารถจัดแล้วก็สามารถต่อรองเช่นปุ๋ยเนี่ย เราซื้อกระสอบ2 กระสอบมาเล่นเรา20 บาท แต่ถ้าเราซื้อ 2,000 กระสอบ ขอลดอีก10 บาท เขาจะเอาไหม เพราะขายตุ้มได้เป็นแสน แต่ได้กำไรน้อยลงมานิดเดียว วันเดียวเนี่ยได้เป็นแสนกำไรเป็นหมื่นกับขายทีละ2 กระสอบ3 กระสอบ กำไรเพิ่มมาอีก10 20 ไม่เอา มีคนคนหนึ่งอาตมานึกขำมาก บอกโยม โยมที่ทำตามไปเนี่ยโยมขาดทุนนะ โยมไม่คิดต้นทุนไม่มีคณิตศาสตร์อย่างเงี้ย ผมไม่มีต้นทุน ผมทำเองผมไม่มีต้นทุนเอ้า แล้วบ้านเขาก็สวนเนี่ย เขาห่างกันตั้งเยอะนะเขาต้องนั่งรถขับรถมาน้ำมันเนี่ยทุนเป็นต้นทุนไหม แล้ว เอาน้ำเพราะน้ำตรงนั้นมันลดไม่ได้เขาก็เอาน้ำประปาอะไรใส่ถังมาลด ค่าแรงก็ไม่คิด ถ้าคิดค่าแรงคิดค่าน้ำมันเขาขาดทุนไหม แต่แปลก อำนาจอุปาทานนี่มันสั่งให้มีความสุขอยู่กับอย่างเงี้ย สั่งให้มีความสุขอยู่กับอย่างเงี้ย เรามาชวนบอกเอางี้ไหม โยมแปลงหนึ่งโยมได้ ค่าสวนนี่เท่าไหร่ปี 30,000 ฉันให้ 50,000 แต่ขอทำถนนให้จักรยานวิ่งเป็นสวนท่องเที่ยว ไม่เอา ท่านอย่ามายุ่งเลยฉันเป็นฉันมาอย่างนี้ ฉันอยู่ฉันมาอย่างนี้ มันเป็นไปได้นะอำนาจยึดติด มันเคยมีนะโยม หลานชวนยายตอนนี้โรงงานมันปล่อยอากาศเสียเข้ามาเราอยู่ไปเราตายแน่ย้ายเถอะ กูเกิดที่นี่กูจะตายที่นี่มันจะไปไหนก็ไปกันเถอะ แล้วไม่กี่วันตายปอดพัง อำนาจของ โง่ต่ออุปาทาน โง่ยึดถิ่นที่เกิดที่อะไรก็ตาม มันเกิดแล้วมันต้องย้ายต้องเปลี่ยนแปลง ไม่งั้นโอบามาเขาจะไม่พูดคำที่เขาได้คะแนนเยอะ ต้องเช้ง มันต้องมีเช้ง ต้องมีเปลี่ยนแปลง ต้องมี new normal อะไรสมัยนี้ แต่คนมันจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลง จะยึดติดอยู่ในลัทธิแบบนี้ ความเชื่อแบบนี้ มันพ้นยุคพ้นสมัยอยู่ก็ยัง ทำอยู่